อ้าวอ้าวอ้าว เตรียมตัวแล้ว
เป๋าเสือไปเอาเลย
เอากระเป๋าขึ้นรถแล้วเหรอ
จ้า
นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ไปถ่ายรอบร้านองค์ปู่มานะครับ ได้เวลาขึ้นรถแล้วนะฮะ นะฮะนี่นะครับขากล้องใหญ่เพราะว่าจะถ่ายช่องบนโอมด้วยนะครับ ฝากดูคลิปช่องบนโอมกันเยอะๆนะฮะเอาให้ได้หมื่นหมื่นวิวทุกคลิปนะครับ พี่เสือมีแค่เป้ใบเดียวนะครับ
เอาเตอร์อันนี้เอาบอก
ใส่เป้ตรงนี้
ให้ตรงนี้ตรง
จะเขินทำไมคะ
จะได้ไปเที่ยวแล้ว
ฮะ
คิดถึงพี่ไหมคะ คิดถึงพี่ไหมคะ
ให้ชี้ขึ้นไป
อ๋อให้พี่ขึ้นเหรอคะ
จะเก็บขากล้องแป๊บนึง
ให้พี่นั่งไหนคะ
ฮะ
อ๋อให้พี่นั่งตรงนี้
วันนี้วันนี้มินน้อยนั่งใกล้ป้าแอนวันนี้น่ะ
ให้พี่นั่งตรงไหนลูก นั่งตรงนี้
โอ้ฝากทิ้งหอ
จ้ะจ้ะได้ได้
กระเป๋าเอาไว้
ให้ให้พี่ไปด้วยบ่ลูก
ฮะ เขาเขารู้ตัวเขาใส่ชุดชายแดนไปแล้วนะขึ้นเหนือแล้วนะ
จะจะนั่งกับใครคะจะนั่งมินจะนั่งกับใครคะ
ทำไม ถ้าไม่มัดผมนี่จะไม่ได้ไปด้วยนะ ทำยังไงดีเนี่ย ไม่มียาง
หนูไม่มียาง
โอ้ยางอยู่ในในกระเป๋าป้า
นี่ค่ะป้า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 คะอยู่ในเสื้ออยู่ในเสื้อใช่ค่ะ
ยางเส้นเล็กใช่ไหม อ่ะมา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 มัดให้ก่อนนะ
มัดผมก่อนนะ
สำสำรองเพื่อแอดมินโดยเฉพาะ
สวยๆนะคะ
เพราะว่าถ้าไม่มัดผมเราจะไม่ได้ไปด้วยนะคะ
อ่านี่เอา เดี๋ยวเอานี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวมันบัง
เราอยากไปเต็มที่กับธรรมดามัดผมยากมากนะคะ
เอานี้ขึ้นก่อนโอเค
นะคะทุกคน
ไปยังไง
โอ้รองเท้าก็สวยมีเพชรด้วย
ไม่เป็น
โอ้ รองเท้าก็มีเพชรด้วยนะคะทุกคน มีหมีด้วย
มีมีด้วย
เอาผมเธอไม่หวีเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาหวีผมด้วยนะคะถ้าเราไม่แต่งสวยวันนี้เราจะไม่ได้ไป
เอาออกแบบนี้เอาออกไม่ได้นะป้าที่บ้านดึงได้ไหม
นะคะ
อ่า
อ่า เราจะหวีผมให้นะคะ เราจะไปเที่ยวไหนคะ เราจะไปเที่ยวไหน จะมัดสองข้างยังเลย เดี๋ยวนะคะ
ปีนขึ้นไปข้างบนด้วย
จะแบ่งตรงไหนคะ จะแบ่งกลางตรงไหนคะเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ค่ะวันนี้เขาให้เราทำหมดนะคะวันนี้ วันนี้เขาให้เราทำหมด
เปรี้ยวอ่ะอ้าวกลัวไม่เปรี้ยวไม่ทัน
นะไม่เปรี้ยวเหรอ
เออ เป็นห่วงแต่แม่เปรี้ยวนะกลัวแม่เปรี้ยวไม่ทันรถ
กลัวไม่เปรี้ยวไม่ทัน
พี่เปรี้ยวไปชงกาแฟให้ลุงอยู่
ต้องใส่
รักแล้วของเราเอา
โอ้บ้าแต่ว่า
กลัวแม่เปรี้ยวไม่ทัน
เราจะ มัดผมผมผมอันนี้เอาเพราะเราตัวเปียไม่เป็นนะคะ
อืม
ผมต้องหวีหน่อยนึงนะคะเก็บนะคะ
ไม่รู้สตาร์ทได้ป่ะ
เบามือ ที่สุดนะคะ
ไป ซื้อผลไม้บอกยาที่
อืมที่เรียกว่ากระเป๋าอีเป้ว่าอยู่รถตู้
เพราะค่อยลืมไม่ต้องเอาหมาไปอาบน้ำมาต้อง
ลุงอยู่รถตู้มันว่านะ
มา
ลืมมัดแกะ
เก็บง่ายๆนะคะ
เป่าอย่าง
มันเอาไว้กินเลย
พี่แอนเหลืออีกสักสองเส้นไหม
อ๋อได้ค่ะ ยะอ่ะป้าป้าหยิบเลย
อืมมันสองข้างนะ
มาสักห้าเส้นดีกว่าเยอะมากเลยผมมันจะมัดกี่
โอ้โห
มัดกี่จุกดีคะเนี่ย มีนี่ด้วยอ่ะ อะไรไม่รู้ติด
เฮ้ยไม่ได้ไปไม่ได้ไปแล้วนะไปลง
ยังกวน
ไปลงไม่ได้ไปแล้วนะ
จะมัดผม
ไปลง
หยอกแล้วหยอกแล้วจะทำหน้ายังไง
ถ้า
จะทำยังไงเมื่อจะไม่ได้เดินทางจะเป็นแบบไหนเนาะ
ไปลุงจะรีบไปไป ไปไปอยู่ยาชีไป
โอ้เดี๋ยวก็ให้แล้ว
ไปอยู่กับชีไป
อยู่กับย่าสิ
เขากำลังอารมณ์ดีอยู่
ไปอยู่ชี
เลี้ยงสองแสบบ่เอา
อยู่ชี
อยู่กับสองแสบบ่เมียน
ไม่ไป ไม่ไปเราอ่ะ
สองแสบกลับ
ไปเปล่า
นี่ไหม
มาบ้านแล้ว
ไปหรือเปล่า
หน้ามุยเลยลุง
อันนี้จะมัดผมง่ายมากวันนี้
ไปไหม หนูจะไปไหมคะ
หน้าเปลี่ยนสีแล้วบอก
หน้าเปลี่ยนสีแล้ว
โอ้ ยลุงเลย
หนูจะไปไหมคะ เด็กก็ไม่ให้ไปเดินทางไกลน่ะ เด็กก็ไม่ไปอยู่อยู่ยาที่ไป
โอ้ยออกอีกแล้ว
เดี๋ยว
จะทำจะทำปากเบะตอนไหนนี่
หยุดจะมาก่อกวน
น้ำตา
ไปเปลี่ยนหน้า
หน้า
เริ่มไม่
เปลี่ยนสีหน้าเปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เริ่มไม่พูดไม่จาแล้ว เริ่มนิ่งแล้ว
กำลังสดใสปิ้งปิ้งอยู่
เสื้อให้ประดายังเสื้อมัน
จะไปไหมคะ
เสื้อนี่
เออ
เสื้อนี่กัน
ยิ้มหวานก่อนไปยิ้มหวานก่อน
เสื้อขาวนี่ไม่ใช่หรอ
ฮะ
เสื้อขาวอยู่นี่ไม่ใช่หรอ
นู่นน่ะใส่กระเป๋าที่ต้องพูดข้างหลัง
เออ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่กับซี่แล้ว
ยิ้มหวาน เห็นไหมยิ้มหวานตรงนี้
ให้ซี่ไปด้วย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ให้ซี่ไปด้วยบอกลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายยิ้มหวานยัง
เอ อ อ่ะจุ๊บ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 
แค่ของใครนะคุณสมรป่ะ
ของ เอ่อไอ
พี่วารี
ไม่ใช่คุณสมรป่ะ
ถ้า
คุณ
ของพี่สมร
ขยับเข้าไป
สมร
ค่ะพี่
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาไม่ให้
สมร
แบบตัว
ไปต้องขยับเข้าไปลึกๆ
ของพี่วารีหมดแล้ว
อ๋อ
คุณสมร
ขอบคุณค่ะคุณพี่สมรนะ
ค่ะ
ร้อยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอถ่ายแป๊บนึง
เรียบร้อยมัดผม
ต้อง
คุณ
ก่อนเด้อค่ะ
มามัดผมก็ทั้ง
สมรค่ะ
สมรกัน
เบี้ยทั้งเอียง
กันท
ทวงศ์
กระเป๋าเนี่ย
วงศ์
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณพี่สมร
มอบเสื้อ
นั่นแหละค่ะนั่น
กันทวงศ์นะ
นะครับ
แหละค่ะ
คะ
อันนี้ก็ไปข้างในใต้เบาะนะคะทุกคน
เชื่อแล้วนะคะ ถามเป็นสีเหลือง
เนี่ยก็เดินได้แล้วจะไปไหนคะ
อ่าจะให้ที่นั่งไหน จะให้ที่นั่งไหน
มากนะคะ
ป้าแอน
ฮะ
อ่าจ้า
ไป
อาจจะให้ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแอนขึ้นไป
ไปซื้อผลไม้กับป้า
แอน
เดี๋ยวป้าแอนขึ้นไปค่ะ
แนนไป
นะ
มันอยากมันอยากดูของโลกของมันจะ
ไปซื้อไม้
นะคะ
ซื้อผลไม้กับป้าแนนเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวป้าแอนขึ้นไป
ก็ขอให้สิ่งที่ทำสำเร็จทำสำเร็จ
อยู่กับยาจีเนาะ ไปเปล่า
สาธุ
ไปไหมจะไปเปล่า จะไปเปล่าไปด้วยไหมถามก่อน
ไป ไป พี่น้อย
จะไปไหม
แล้วก็อย่างนี้แหละ
จะไปกับใคร
ไปไปไปด้วย
โอ้ก็คือมันจะไปด้วยเสียความรู้สึกหมด
ไปใช่ไหม
ออกไปข้างหลังกันแหละ โอ้
กินหน้าดิ
เขาอยากอยู่กับป้าแอนค่ะลุง
อยู่กับป้าแอนช่วยติดป้าแอน
เขาอยู่กับป้าแอน
ติดป้าแอนทันทีแล้ว
เนี่ยเขาติดแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว
เอาไปแอนไปเรียกแต่เช้าไปแล้ว
มีล็อกนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเบอร์กระเป๋าก็มันรับมันอะไร
ย่าไปแล้ว
เอาไอ้เปรี้ยวไปเลย
มันยังไม่มาไม่รู้
เอาไปตามมันดิเปรี้ยวนะ
ก็เหรอกระเป๋าเงิน มาหากระเป๋า
พี่เด
จะเอาหายยี่หัวเนาะ
เอาเอาหายหัวเราโอ้
มันมันประจักเก็บนี่แหละ
ย เอานี่นะ
เดี๋ยวเขามันนะเราบอกอยู่รถตู้ไปหาเรานี่แหละ
จะไว้ใส่ก็บอก ไม่บอกใส่ก็ไว้
อันนี้
ส่วนนี้นะ
กระเป๋ากระเป๋าเป็นกระเป๋าเลยค่ะ
เขาเงิน
กระเป๋าเนี่ยเอฟซี
ขึ้นรถ
เฮอร์ไม่เคยได้ใช้จ้าเสือใช้
ขึ้นลงขึ้นลง
ไม่เอามาหมัก
มันน่ะเราบอกคอยว่า มีอยู่รถตู้นั่นคือ
ไปเอาอาหารใหม่ๆอยู่บ้านมันนะเป็นกระสอบ
เออ ก็จะ เอามาเบิร์ดนั่นแหละเนาะเขามีคุยนั่นเลยก็คือ
อืม เอามาที่ละไม่ละ
อ่าเดี๋ยวขึ้นลูกเดี๋ยวขึ้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปลงไป
ไปขึ้นไป
เราจะได้ไปกันแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขึ้นได้แล้ว
ไปจะได้ไปกันแล้วไป
<laughs>
ไปกันแล้วเราจะไปไหน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงคลิปแป๊บหนึ่ง
เราจะไปไหนกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเอฟ
เอาเอา เอาเอาเอา
ซี ทุกท่านเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขึ้นมาเอาขึ้นมา
ใช้เป็นกำลังใจให้โอม
ยายแล้วไม่อยากกินตมได้
Channel ด้วย
ตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆดินเปาะแปะเปาะแปะนะฮะคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่า นะครับไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปให้เสือพาไป แล้วก็ฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังติดด่านให้กำลังใจด้วยนะครับผม นะฮะท่านใดที่ดูโฆษณาให้ก็จะได้บุญนะฮะเพราะว่าพี่เสือจะนำรายได้จากการ นะเป็น YouTube เนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่นะครับ
ไปขึ้นรถจะไป
มาต่อยอดให้กับ เอฟ ซี นะทุกพระป่า นะทุกกฐินแล้วก็ทุกนะครั้งที่เราทำบุญกันนะครับผมนะครับนะครับเครียดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ